นี่อยากจะออกมาพูดนะคนที่ไม่ศรัทธาพระอาจารย์แจ้หรือศรัทธาพระอาจารย์แจ้นะที่อาจารย์แจ้พระอาจารย์แจ้ออกวัตถุมงคลหลากหลายเพราะอะไรรู้ไหม อยากรู้ไหมทำไมพระอาจารย์แจ้ถึงเป็นนักพัฒนา รู้ไหม เพราะพระอาจารย์แจ้สร้างวัตถุมงคลเพื่ออะไรรู้ไหม เพื่อสร้างวัดนะ ผมไปมาแล้ว วัดน่ะรถยังสวนกันไม่ได้เลย โบสถ์หนึ่งหลังกุฏิไม้สี่ห้องเก่าๆ หอระฆังหนึ่งหอ เนี่ยคือวัตถุประสงค์ของอาจารย์แจ้นะที่อยากจะสร้างและพัฒนาวัดจริงๆวัดไม่ได้ร่ำรวยหรอกนะและพระอาจารย์แจ้ออกวัตถุมงคลมาเนี่ย เพื่อให้ลูกศิษย์ นะใครศรัทธาศรัทธาได้ไม่ศรัทธาก็ไม่ต้องวิจารณ์ไปวัดมาก่อนไปดูมาก่อนว่า วัดไม่ได้โออาไม่ได้ใหญ่โต นะบอกเลยว่า คุณคิดผิด พวกคุณอะคิดผิดไปดูก่อนแล้วค่อยพูด